รีวิว
ทิสารเน
เล่นดนตรีหน้าฝนดียังไงไปดู
สหะ ปัญจ
ได้เห็นร่องรอยอารยธรรมของล้อรถมากมาย อย่างเฉียบ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วิปาติ ปาติภา หะโต
ได้เห็น รถตู้ถเลือกถลายไปกับดิน
สัมมาสัมพุทธัสสะ
โคตรมัน
นะโมตัสสะภะ สาภาพยา วินาศายา สะ อิตังพุทธมังคลัง วิปาติ
เรียบร้อย
ปาติภา ลัง
เรียบร้อย
นังปาติ ติยา
สถานที่ตั้งเวทีสวยงาม อย่างจ๊าบ มีสระน้ำหน้าเวที อย่างกับพูลวิลล่า ซับเบสนี่ตั้งติดแนบชิดกับโคนเลย แม่อีกนิดเดียวจะถึงโคนอยู่แล้ว ยอด